สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ และ FC ทุกคนเลย วันนี้นะคะจะมีสถิติแล้วก็จะมีตัวเลขนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆเผื่อว่าเพื่อนๆจะเอาไปพิจารณาแล้วก็เก็บไว้ในใจเนาะเผื่อจะเอาไปลุ้นโชคกัน วันนี้นะคะสถิติที่จะเอามาฝากนะ จะเป็นสถิติที่หวยออกวันอังคารนะคะ เอาแบบย้อนหลังนะคะ ทั้งหมดเลย 20 ปีนะคะ ย้อนหลัง 20 ปีเนาะหวยออกวันอังคาร ถ้าหากว่าย้อนหลังไป 20 ปีนะ ทั้งหมดนะคะ งวดที่ออกนะคะทั้งหมดนะ 480 งวดนะคะ 480 งวดนะ ย้อนหลัง 20 ปี 480 งวดใช่ไหมออกวันอังคารน่ะทั้งหมด 66 งวดนะคะ อันนี้ออกวันอังคาร เลขเบิ้ลเลขหามนะคะ ชุด 3 ตัว 3 ตัวรางวัลที่1อ่ะทั้งหมดนะคะจะมี 29 งวดที่ออกมาเป็นเลขเบิ้ลเลขหามแล้วก็ เลขเบิ้ลนะคะ 2 ตัวล่างนะคะ จะมีติดมาทั้งหมด 5 งวดนะคะ 5 งวด ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆนะคะที่อยากทราบนะว่า สถิติหวยออกวันอังคารเนี่ยนะคะ เลขเบิ้ลเลขหามอ่ะส่วนมากจะออกอ่ะทั้งหมดอ่ะ เท่าไหร่นะคะ ก็คือว่าทั้งหมดเลยชุด 3 ตัวจะออกทั้งหมด 29 งวดนะคะ แล้วก็ชุด 2 ตัวนะคะ 2 ตัวล่างจะออกทั้งหมด 5 งวดนะ เลขเบิ้ล แล้วที่เหลือนะคะทั้งหมด 37 งวดนะคะ จาก 66 งวดอ่ะจะเป็นเลขที่ออกวันปกติจันทร์อังคารจันทร์พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อันนี้นะคะจ๋าก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆมาดูนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะพามาดูนะว่าจะมีกราฟนะคะ กราฟสถิติตัวเลขไหนที่มันเป็นสถิติมาแล้วก็ จะให้ดูนะคะทั้งหมดอ่ะ66 งวดของวันอังคารอ่ะ จะมีเบิ้ลมีหามอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ เลขเบิ้ลเลขหามทั้งหมด 66 งวดอ่ะส่วนมากจะเป็นเลขไหนแล้วก็จะมีนะคะว่าหวยออกวันอังคารอ่ะเลขที่ครองสถิติอันดับต้นๆเลยนะคะ มันจะเป็นกราฟมานะ แล้วให้เพื่อนๆอ่ะดูเปรียบเทียบเลยนะคะ หลัก10หลักหน่วยอ่ะแล้วก็ จะดูทุกอย่างเลย เดี๋ยวจ๋าจะให้ดูทุกอย่างแล้วค่ะเนี่ยบทสรุปนะคะจ๋าจะ ให้ดูนะคะว่าตั้งแต่หวยออกมาวันที่ 1 มีนามานะคะ มีเจ้าไหนบ้างที่ให้เลขเบิ้ลเลขหามมา แล้วให้เพื่อนๆพิจารณาเอาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นฉบับกราฟสถิติไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากราฟสถิติเลขท้าย 2 ตัวล่างเนาะหวยออกทุกๆวันอังคารนะคะ ถ้าแยกตามหลักออกมาเนาะก็จะมีนะคะตัวเลขที่ ดำโด่งเลยนะคะก็จะมี3มี5มี8และ9นะคะอันนี้จะเป็นกราฟนะคะหลัก10หลักหน่วยส่วนนะคะอันนี้จะเป็นจำนวนครั้งของเลขท้าย2ตัวนะคะที่ออกบ่อยนะคะถ้าจำนวน1ครั้งนะคะก็โดยทั่วไปเนาะจะมีเบิ้ล2 2 3 3 8 8นะคะถ้า2ครั้งจะมี55และ3 4ครั้งนะคะตัวเลขที่ออกบ่อยนั่นก็คือ86นั่นเองนะคะอันนี้สถิตินะ ต่อมานะคะอันนี้นะคะจะเป็นสถิติ20ปีนะคะหวยออกทุกวันอังคารนะคะเริ่มตั้งแต่ปี44นะคะ16มกราคมปี44เนาะเบิ้ลหามทั้งหมดนะคะ7งวด3ตัวรางวัลที่1จะมีเลขเบิ้ลเลขหามก็ตามที่เพื่อนๆเห็นมานะคะก็ส่วนมากนะคะจะเป็นเบิ้ลหามนะ อันนี้นะคะเช่นกันนะคะเบิ้ลหาม6งวด3ตัวท้ายรางวัลที่1นะคะแล้วก็จะมีเลขเบิ้ล2ตัวท้ายนะคะ3งวดเลยนะคะอันนี้นะจะให้เพื่อนๆดูสถิติไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะสรุปย้อนหลังให้นะคะ ต่อมานะคะอันนี้ตั้งแต่ปี52ถึงปี56เนาะเบิ้ลหาม4งวด3ตัวรางวัลที่1นะคะแล้วก็เบิ้ลอีก1งวด2ตัวท้ายนะคะ2ตัวท้ายเนาะชุดนี้นะคะจะเบิ้ล55นะคะ ส่วนมากนะคะ7นะคะ7099อะไรอย่างนี้นะคะเบิ้ลตอง2นี่3ตัวนี่16มีนา63นะคะ ต่อมานะคะ ชุดนี้นะคะตั้งแต่ปี56ถึง59เลยนะคะเบิ้ลหาม7งวดนะคะแล้วก็เบิ้ล2ตัวอีก1งวดนะคะก็ เลขสวยด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับชุดนี้นะเบิ้ลหาม5งวดสุดท้ายนะคะ3ตัวท้ายรางวัลที่1แต่ก็ไม่ได้เสมอไปว่าต้องออกเบิ้ลออกหามเนาะสำหรับ เลขออกวันอังคารแต่สถิติมาค่อนข้างที่จะเยอะจากก็เลยนำมาให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขนะคะที่น่าจะมาแล้วก็เลขดังด้วยนะมาชมกันต่อเลย ดูจบแล้วใช่ไหมคะคราวนี้เดี๋ยวจ๋าจะมาแยกแยะให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆอาจจะแยกยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะมาดูนะคะสถิติของอันดับต้นๆเลยนะคะหลัก10นะคะตัวเลขที่มาอันดับ1นะคะจะเป็น3ต่อมาก็เป็น5ต่อมา9ต่อมา8นะคะทั้งหมด4อันดับนี้นะคะจะมาในหลัก10นะอันนี้นะคะจะของสถิติถ้าหลักหน่วยนะคะจะมา5 6ขออภัยค่ะ3 5 6 8แต่นะคะเพื่อนๆดูว่าเลขนะคะมันเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะนี่ แต่ชุดนี้นะคะ9กับ6เนี่ยคนละตัวแต่ให้เพื่อนๆคิดเอาง่ายๆว่า มันเป็นตัวกลับนะคะ9กับ6มันถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกันอันนี้นะคะจะเป็นเลขทั้งหมด4ชุด4ชุดนี้นะคะมันจะเป็นสถิติต้นๆต่อมานะคะหลังจากที่ดูข้อมูลสถิตินะคะทั้งหมดแล้วคราวนี้ มาดูนะคะตัวเลขนี้ จะให้ดูทั้งหมดเลยนะคะแล้วเพื่อนๆอ่ะไปพิจารณาเอานะคะว่า อยาก รุ่นเลขไหนนะคะ มาเริ่มนะคะที่เลขนายกนะคะเลขนายกเองนะคะซึ่งถ้ามันเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องเนาะก็จะเป็นอายุ66นะคะ66 67ปีรับตำแหน่งนะ6ปี นะคะ181วันนะคะอันนี้ถือเป็นเลขเบิ้ลได้นะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนปากกาก่อน ถือว่าเป็นเลขเบิ้ลนะคะ เลขเบิ้ลอายุนะคะแล้วก็181จะเป็นเลขหามนะคะ ต่อมารัฐบาลปลดหนี้นะคะเขาให้มา565กับ566นะ ต่อมานะคะแผนพารวยนะคะเลขเบิ้ลของแผนนะคะขออภัยค่ะแผนนะคะจะอยู่ที่77นะคะจะให้มาติด1ชุดเป็นตัวบนนะคะ ต่อมานะคะเลขชุดนี้นะคะด่วนอันนี้จะถือว่าเป็นเลขเดียวกับเลขเจจินดานะคะ เลขเจจินดาให้มานะคะนี่446นะกับ66นะคะ ต่อมานะคะแม่นาแม่นขั้นเทพนะแม่นขั้นเทพเขาให้66นะคะหนุ่มนะว่าเขาก็จัด66มานะ แล้วก็ชุดคูเมืองนะคะ3ตัวนะจะเป็นเบิ้ลนะคะ335กับหามเนาะ535ต่อมานะคะ ตั้มนวนะคะจะให้00กับ99มา ส่วนนะคะแอด คนงามนะคะจะให้77ซึ่งแอดคนงามจะมาชนกับ แพนพารวยนะคะส่วน66จะมาเยอะมากนะนายกนะคะอันนี้นะคะถ้าตัด2ตัวออกมาก็เป็น66เหมือนกันเลขปลดหนี้นะ66อ่ะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะงวดนี้นะอันนี้ถ้าใครยังเชื่อมั่นว่าวันอังคารเลขจะเบิ้ลจะหามนะอันนี้จากก็ให้ข้อมูลตามมานะคะ แอดจงสีเกตนะคะก็ให้มา511 711 2ตัว11กับ77นะคะบิ๊กนะคะบิ๊กคนหล่อนะให้มา433นะเชือกผูกคอตาย446กับ77นะคะชี้เป็นชี้ตายนะคะให้มาเลขหามนะคะ727กับ747นะ เลขประมูลให้533แอดสอเมืองชัยนะคะที่ให้93ให้93มาแล้วก็มา37นะแล้ววันนี้ให้มา95แต่เลขเบิ้ลให้มา99นะคะกุยสอ9นะคะให้มา646นะคะ433 767แล้วก็004 2ตัว33ซึ่งถ้าหากเป็นเลขเบิ้ลน่ะง่ายๆเลยงวดนี้นะคะส่วนมากจะให้มาจะเป็นเลข66ซะส่วนมากกับ77นะคะถ้าเลขหามนะคะเลขชุด3ตัวเนี่ยส่วนมากจะเป็น446เป็นเลขของเจ๊จินดามากกว่านะคะถือว่ามากกว่าแต่ถ้าหากว่าตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับนายกอ่ะถ้าเป็นเลขหามนะส่วนมากมันจะ ให้แบบว่า อยากให้ออกแบบไม่เหมือนใครอ่ะถ้าหากว่าแนวทางตัวเลขที่ให้มาทั้งหมดอ่ะจะให้แบบ มาแนวทางเดียวกันก็เป็น446อะไรเงี้ยนะ ส่วนมากเลขมันจะชอบ แปลออกไป <laughs> อาจจะไปเอาแบบจำนวนวันที่นายกเขาครองตำแหน่งก็ได้181เนาะอันนี้ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับวันนี้จ๋าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมวันนี้นะคะเป็นสถิติไว้ออกวันอังคารเผื่อว่าเพื่อนๆอยากได้ตัวเลขเบิ้ลอะไรเงี้ยเอาไปหาเสี่ยงโชคกันนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆทุกท่านนะคะขอบคุณ FC ทุกคนนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ยังรักจ๋านะคะแล้วก็มาติดตามเลขวังสะพุงนะคะ FC บอกว่าตามเลขวังสะพุงวังสะพุงจะให้ก่อนวันหวยออกนะคะถ้าแน่ๆนะคะอาจจะก่อน1วันนะคะก่อน1วันอาจจะเป็นวันที่14 15นะคะระหว่าง2วันนี้ถ้ามาจ๋าจะรีบลงให้นะใครที่รออยู่ให้รอนะคะรอนะ เดี๋ยวรอข้อมูลก่อนนะคะถ้ามาแล้วจ๋าจะรีบลงให้นะคะจ๋าเชื่อว่านะคะ FC ทุกคนเลยรอเลขวังสะพุงนะคะมากมากนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ